สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้องแล้วนะจ๊ะแม่กด1เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องจ๋ามีบาล์มเนื้อเจลตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าวิงเวียนศีรษะง่ายเป็นไมเกรนนะคะ หรือว่าเป็นลมบ่อยๆ หรือว่าอยากได้ความสดชื่นความ ให้แบบอโรมาตลอดทั้งวันนะคะ ตัวนี้เลยแม่กดไปได้เลย ราคาพิเศษเหลือแค่ 45 บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะ วันนี้บาล์มเนื้อเจลนะแม่เป็นแท่งสีเขียวเป็นแบบ stick แบบนี้เลยจ้ะพกพาง่ายใช้งานง่าย ทาบริเวณลำคอข้อมือนะคะ หรือว่าขมับได้เลย เขาจะให้กลิ่นแบบสดชื่น เย็นสบายแบบอโรมากันไปเลยนะคะ จากราคาเต็ม 119 บาทนะคะคุณพี่ วันนี้น้องจ๋าเปิด flash sale ให้เลย เหลือแค่ 45 บาท มีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะแม่รีบกดก่อนหมดโปรนะจ๊ะ 1 แท่งเนี่ย 7 กรัมค่ะคุณพี่ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีค่ะ คุณพี่สามารถเก็บคูปองได้เลยนะ ใครไม่เห็นคูปองนะคะ คุณพี่กดติดตามร้านน้องก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าร้านน้องเนี่ยมีคูปองให้แบบจุกๆนะแม่แต่ใครเก็บก่อนได้ก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารีบเก็บรีบชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะสำหรับบาล์มเนื้อเจลค่ะแม่ตัวนี้สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งสกัดมาจากต้นคอมเฟรย์เลย ตัวนี้เขาจะให้ความสดชื่น ให้ความหอมแล้วก็ผ่อนคลายสุดๆเลยจ้านะคะ ตอนนี้ flash sale เหลือแค่ไม่ถึง 20 แท่งสุดท้ายจ้ะพี่ๆสามารถกดไปได้เลย ตัวนี้น้องจ๋าใช้เองใช้เป็นประจำค่ะแม่แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยสามารถทาขมับทาจมูกได้เลย เขาจะไม่มีอาการแสบไม่มีอาการคันนะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่เหมือนยาหม่อง เขาจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วทาเนี่ยมันจะไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนใบหน้าของเราเลยจ้ะ ใครที่มีปัญหาเป็นไมเกรนนี่คือแนะนำสุดๆเลยแม่ ลองใช้ได้เลย กินไมเกรนไม่หายกินยาไมเกรนไม่หายทำยังไงไม่หายคุณพี่ ทาตัวนี้ได้เลยค่ะ ทาบริเวณขมับเนาะ แล้วก็ทาบริเวณจมูกนิดนึงให้เขามีความแบบกลิ่นสดชื่นสดชื่นนะคะ เขาจะมีความเย็นๆนะคะ แม่ ยิ่งเวลาเราเดินตลาดนัดอย่างเงี้ยแม่ โอ้โห ร้อนสุดๆเลยประเทศไทยนะคะ กดตัวนี้ไปใช้ได้เลย น้องจ๋าแนะนำเลยแม่ว่าใช้แล้วเนี่ยจะติดใจ วันนี้เหลือแค่แท่งละ 45 บาทจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมให้แล้วเนาะ ตอนนี้แอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 20 ออเดอร์สุดท้ายค่ะคุณพี่ ใครจะกดรีบกดเลยนะไม่งั้นไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าบาล์มเนื้อเจลบาล์มโรมามีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะคุณพี่ขาอ่ะเข้ามาแล้วนะคะ เก็บไปได้เลยนะคะ วันนี้เหลือแค่แท่งละ 45 บาท ซื้อไปเลยคนละ 2 แท่ง 3 แท่ง เพราะตัวเนี้ยน้องจ๋าซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ใช้กันแบบ บอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ติดใจมากนะคะ บอกต่อเพื่อนบอกต่อคนอื่นนะคะ แบบว่าให้น้องเนี่ยสั่งเพิ่มให้อีกนะคะ วันนี้เลยเปิด flash sale ให้เลย ใครอยากได้มากดไปเลยนะคะ แท่งละ 45 บาท ช่วยทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ลดอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะเนาะกดไปได้เลย 45 บาทเท่านั้นเลยจ้า